สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับกิจกรรมเขียนตามคำบอกประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ใกล้ที่จะสอบ RT แล้วนะคะ อ่านหนังสือคล่องหรือยังคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเขียนตามคำบอกกันก่อนนะคะ นักเรียนเขียนวันที่ไว้รอคุณครูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มคำที่1กันเลยค่ะ คำที่1 น้ำตาล น้ำตาล คำที่2 สนาม สนาม คำที่3 เพาะปลูก เพาะปลูก คำที่4 มังคุด มังคุด คำสุดท้ายนะคะ บ้านเรือน บ้านเรือน เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเขียนตามคำบอก 5 คำ เด็กๆอย่าลืม อัดคลิปวิดีโอการอ่านส่งคุณครูเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ